การเป็นตำรวจมันก็เป็นอาชีพที่จริงจังมากเลยนะ คุณตำรวจคนนี้ก็คือ เมแกน นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหรอกนะ นี่มันจริงจังมากเลย แหม ก็ดูเหมือนแบบนั้นแหละ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมีเงิน แต่เธอก็ทำงานของเธอได้ดีนะ และนี่คือคู่หูของเธอ ซินดี้ เธอแต่งตัวมีสไตล์เสมอแหละ แน่นอน สไตล์คุณตำรวจเขาน่ะ และบางทีเธออาจจะเป็นตำรวจที่สวยที่สุดที่คุณเคยเห็นเลยก็ได้ มือหนึ่งเธอก็ถือปืนทองคำ ส่วนอีกมือก็ถือลิปสติก ผู้พิทักษ์ความสงบเรียบร้อยของประชาชนเนี่ยต้องรวดเร็วว่องไว แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีรถคันใหญ่ๆให้ขับนะ เมแกนก็เลยต้องใช้สิ่งที่เธอมี
Hmm. Oh.
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่เคยเห็นรถตำรวจที่แปลกแบบนี้มาก่อนเลย แล้วอันนี้มันอะไรกันเนี่ย คุณไก่กระโตกกระตากเหรอใช้แทนแตรรถได้ด้วยเหรอ
Oh. Uh-huh.
ว้าว แหม นี่มันเยี่ยมไปเลยนะ แต่ไม่ว่าคุณตำรวจของเราจะเป็นยังไง โจรขโมยเขาก็ไม่หยุดทำงานกันหรอกนะ ดูเหมือนว่าสาวคนนี้จะตกอยู่ในอันตรายแล้ว ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น กระเป๋าของเธอก็เกือบจะโดนขโมยแล้วล่ะ ซินดี้อยู่ที่สถานที่เกิดเหตุพอดี แล้วเธอก็มาพร้อมปืนทองคำของเธอไงล่ะ คุณโจรตกใจเอามากๆเลย แต่นั่นมันอะไรกันน่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะก็แค่รถของเมแกนน่ะ จากนั้นเธอก็ขับรถเข้ามา แหม มันก็ดูตลกจริงๆนะ และนี่คือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายกับขโมยสุดโหด ยังไงเธอก็มาถึงทันเวลาแหละเนาะ โอเค โอเค โชว์จบแล้ว งั้นเราไปคุยกันต่อที่สถานีตำรวจดีกว่า การปล้นธนาคารก็เป็นอีกหนึ่งอาชญากรรมสุดฮิต เนี่ยเหมือนกับในหนังเลยอะโจรสวมหน้ากากแล้วก็ติดอาวุธ แถมยังมีตัวประกันอีกด้วย นี่มันตึงเครียดมากเลย แล้วตู้เซฟก็เปิดแล้วด้วย แบบนี้โจรต้องขโมยเงินไปหมดแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาจะขโมยทองคำที่เป็นสมบัติของธนาคารไปด้วยอ่ะ โอ้คุณเจ้าหน้าที่ธนาคารเขารู้แล้วแหละว่าต้องทำไง กดสัญญาณการขโมยงี้ล่ะ สัญญาณการขโมยดังแล้ว นั่นก็หมายถึง ซินดี้และเมแกนกำลังจะมาที่เกิดเหตุ คุณโจรไม่มีโอกาสหนีแล้วล่ะ แน่นอน ปืนของเมแกนดูอย่างกับของเล่นเด็กเลย ส่วนซินดี้นั้น เธอดูมั่นใจมาก อ้าว ฉันไม่มีกุญแจมือเหรอเนี่ย งั้นใช้เชือกผูกรองเท้าแทนก็ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไง คุณโจรก็โดนจับตัวได้แล้วล่ะ ตอนนี้นั่งนี่เลยนะ แล้วคิดให้ดีเลยว่านายทำอะไรลงไป ดูเหมือนจะมีงานเพิ่มแล้วล่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้าย แล้วเราต้องหาคนร้ายคนนั้น แหม ซินดี้มีเทคโนโลยีล่าสุดเสมอในการใช้สืบสวนสอบสวน และถ้าเทคโนโลยีใหม่ขนาดนี้มันก็ต้องมีการลงทุนสักหน่อยนะ
Ah.
คอมพิวเตอร์จะช่วยสเก็ตภาพคนร้ายได้ทันใจมากเลย ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหมคะ
Uh-huh.
ใช่เลย เขาคนนี้แหละค่ะ งั้นพวกเราไปตามจับเขาได้เลย เมแกนกำลังสืบคดีอยู่เหมือนกัน ยังระบุตัวคนร้ายไม่ได้เลยล่ะ
Hmm.
แล้วตอนที่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายกำลังเช็ดน้ำตาของเธออยู่ เมแกนก็กำลังสเก็ตรูป แต่ว่าเธอไม่มีคอมพิวเตอร์หรอกนะ
Hmm.
มันก็แปลว่าเธอเลยต้องสเก็ตรูปด้วยตัวของเธอเองอะแหม แค่มีปากกากับกระดาษแค่นี้ก็พร้อมแล้ว
Hmm.
ช่างเป็นรูปที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าสาวคนนี้จะไม่ค่อยชอบผลลัพธ์สักเท่าไหร่ นี่คุณวาดอะไรของคุณเนี่ย มันไม่เห็นจะเหมือนคนเลยด้วยซ้ำ นี่ เดี๋ยวก่อนสิคะ โอ้ฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย มีคนโทรมาขอความช่วยเหลืออีกแล้ว ครั้งนี้ที่ร้านเพชรสุดหรูหรา เกิดการโจรกรรมครั้งใหญ่ที่นี่ มาด่วนเลยนะคะ ช่วยด้วยค่ะ เมแกนและซินดี้ถึงสถานที่เกิดเหตุแล้ว
Hmm.
ตอนนั้นสร้อยคออยู่ตรงนี้แหละค่ะ จากนั้นมันก็หายวับไปเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่าใครขโมยไปอ่ะ งั้นเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่า ต้องมาตรวจดูสถานที่เกิดเหตุให้ละเอียดสักหน่อย ขั้นแรกก็ต้องปิดล้อมสถานที่เกิดเหตุก่อน มาเริ่มกันเลย เมแกนใช้วิธีการปกติในการตรวจเช็ค เธอเก็บหลักฐานทั้งหมดที่เธอหาเจอ และดูเหมือนว่าจะมีเยอะอยู่นะ สงสัยผู้กระทำความผิดเขาน่าจะแอบกินขนมแถวนี้ด้วยอ่ะ มันนำไปสู่หลักฐานที่ใกล้กับถังขยะ คุณพานโรงมาแล้วล่ะ แล้วเธอก็ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ มันก็มักจะมีคนเดินรอบๆงานของคุณ คนที่จะคอยรบกวนคุณอยู่เสมอ ก็ได้ค่ะ ฉันไปแล้วค่ะ
Hmm.
ดูเหมือนว่าตอนนี้ซินดี้จะมีแผนแล้ว เธอจะวางกับดักจับเจ้าหัวขโมย ด้วยสร้อยคออันใหม่อันนี้แหละ มันน่าจะได้ผลนะ ต้องติดกล้องวงจรปิดเข้าไปด้วย งั้นลองใช้ที่ดักหนูแบบนี้ด้วยดีไหม วางไว้ตรงนี้ด้วย ต้องใส่เหยื่อเข้าไปด้วยแบบนี้ ตอนนี้ก็แค่ต้องนั่งรอ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยล่ะ ฉันว่าตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
Hmm.
ซินดี้ เธออยากจะกินเบอร์เกอร์ไหม
Oh no.
ไม่อะ เธอกินเถอะ ใครจะไปอยากกินของแบบนั้นกันเล่า
Hmm.
ซินดี้มีเวลาไปร้านอาหารด้วยเหรอนะ ไม่ใช่หรอก เธอจัดโต๊ะอย่างกับอยู่ในร้านอาหารเลยล่ะ แล้วจานอาหารก็ดูน่ากินมากเลย นี่มันร้านอาหารสุดหรู
Oh.
ใช่ มันดูหรูหรามากจริงๆอะ เธออยากลองชิมเค้กหน่อยไหม ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณนะ ฉันมีกล้วยแล้วล่ะ นี่หยุดกินกันได้แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าหัวขโมยจะมาแล้วนะ ใช่ มาแล้ว ต้องเป็นเขาแน่นอน ไปจับเขาเลย นายไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
O.
แต่ดูเหมือนว่ากล้วยนี้จะทำให้เขาไม่กลัวเลย แต่คุณไม่ควรทำให้ซินดี้โกรธนะ เมแกนมีชีวิตที่ค่อนข้างจะยากลำบาก แม้กระทั่งล็อกเกอร์ของเธอก็ยังเปิดยากเลย ข้างในมีของอยู่เต็มเลยนะ แต่มันเหมือนของของเด็กอนุบาลมากกว่า ของเล่นนี่มันอะไรกันนะ แต่เมแกนไม่เคยอายที่จะได้ใช้มันเลย ตู้ล็อกเกอร์ของซินดี้เหมือนออกมาจากในหนังเลยอะ อุปกรณ์ทุกชิ้นของเธอเป็นทองคำหมดเลย นี่มันกล่องสมบัติปะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้จริงไม่ได้หรอกนะ แหม อย่างน้อยมันก็สวยอะเนาะ เลิกงานแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อน ซินดี้เอาของหรูหราไปทำงานเต็มเลย โชคดีที่มีคนใช้คอยช่วยเหลือเธอ แบบนี้คงต้องเก็บของกันอีกนานเลยละมั้ง โอเค ฉันไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่เปลี่ยนชุดเหรอคะ อ๋อ ใช่จ้ะ เมแกนก็ถึงบ้านแล้วเหมือนกัน แน่นอนเธอไม่ได้มีของตกแต่งที่หรูหราแบบซินดี้หรอก แต่ยังไงมันก็ดีมากเลยนะที่ได้พักผ่อนแบบเนี้ยทำไมจะต้องมีคนใช้ด้วยล่ะ ถ้าคุณสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองได้ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือเอาของเล่นพวกนี้ออกไป อุ๊ปส์ หมายถึงอุปกรณ์ของเธออะตอนนี้เธอก็ไปนอนได้แล้ว ในชุดของเธอเลยล่ะ ไม่ว่ายังไงภารกิจวันนี้ก็สำเร็จแล้วล่ะ ทุกวันมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน แต่สุดท้ายการที่ได้มีงานทำก็ดีแล้วแหละ คุณชอบตำรวจคนไหนมากกว่ากันหรอ เมแกนกับอุปกรณ์ที่ตลกๆของเธอ หรือว่าจะเป็นซินดี้ผู้มีอุปกรณ์สุดหรูหรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow